ครับ อันนี้ทัวร์กินเที่ยวนอนออนไลน์ครับผมอยู่บริเวณอำเภอศรีราชานะครับ มาเดินดูของกินในอำเภอศรีราชาครับว่ามีอะไรบ้างครับตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณร้านอาหารและเป็นที่ตลาด สำหรับในเมืองศรีราชาอยู่ในโซนที่ เป็นที่ค่อนข้างเจริญและก็มีของขายเยอะๆครับเส้นที่วิ่งเลียบหน้าโรงพยาบาลพญาไทแล้วก็ ยาวมาเรื่อยครับก็จะมีของกินสองข้างทางหรือว่าจะเป็นพวกร้านเหล้านะแต่ก่อนที่จะเข้ามามันตรงนี้มันจะมีร้านพวกคาราโอเกะ แล้วก็ร้านนวดเยอะมากเป็นภาษาญี่ปุ่น ผมกะจะมาทานอาหารญี่ปุ่นครับ ก็เลยขับมาเรื่อยๆแต่ไม่ไม่เจอนะส่วนใหญ่เจอร้านอาหารที่เป็นพวกหมูกระทะหมูย่างแล้วก็ร้านลาบอีสานส้มตำซึ่งฝั่งเนี้ยจะมีของ ขายเป็นพวกร้านอาหารเยอะแต่ทางฝั่งขวามือจะเหมือนเป็นอาหาร ร้านค้าเป็น Food Street ของศรีราชาผมเลยให้ดูบรรยากาศก่อนนะรอบหนึ่งครับ ตรงนี้ยังจะเป็นพวก ร้านค้าร้านอาหารที่เป็นพวกสเต็กพวกร้านอาหารหรูๆ ดูดีแต่ว่าถ้าเกิดทางนี้จะเป็นคล้ายๆกับ Food Street ผมก็เลยเดินมาดู เส้นนี้เลยนะก็ว่าจะกินอะไรดี จะพาไปดู Food Street ของศรีราชากันครับว่ามีอะไรบ้าง ก็มีผลไม้นะส้มโอนครชัยศรีโอ้โหบ้านผมมาที่นี่เลย นี่ แล้วก็มีพวกผลไม้ครับ ฝรั่งกิมจูสาลีหอมองุ่น แก้วมังกรนะครับทุเรียนก็มีนี่ คือจริงๆเส้นนี้ยังเดินได้อีกแต่ผมไม่เดินนะผมก็จะเดิน เลาะ ตรงนี้ไปก่อนครับอยากรู้ว่า มีอาหารเกี่ยวกับ Food Street อะไรบ้างเพราะผมชอบกิน Food Street มากกว่าครับเพราะว่าราคาประหยัดไม่แพงง่ายสะดวกครับ มีเมี่ยงปลาเผาของลุงทองด้วย โอ้กำลังเก็บร้านครับร้านนี้เร็วดีแล้วก็มีลาบส้มตำ อ่ะเดินข้างในเลยดีกว่า มีร้านขนมจีนด้วยครับ เนี่ยอันแน่ถั่วครับมาถ่ายคลิปวิดีโอให้ดูเลย ก็มีอาหารตามสั่งนะครับ โอ้ขนมครก รถเก่าวัง ไก่ทอดครับแล้วก็ดูอาหารแล้วก็ดูบรรยากาศภายในร้านบ้างครับเพราะว่าตรงนี้จะมีคนเยอะ ว่าเราจะกินอะไรดี โอ้โหตาลายครับ <coughs> โอ้โหบรรยากาศดีครับครื้นเลยเส้นนี้ ที่นั่งกินด้านข้างมีครับโต๊ะ ก็ดูดีนะไม่ขี้เหร่เลย ก๋วยจั๊บยวน นะ ก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำตกมีหมดเลย โอ้โหยาวครับ โอ้โหโรตีก็มีครับ โรตีน้องบอล สาวๆมั่ง มีเครปด้วย คือจริงๆที่นี่ก็ตอนแรกผมคิดว่าเป็นเมืองอุตสาหกรรมอย่างเดียวแต่ว่าไปๆมามองกลางคืนหรือว่าอะไรเงี้ยก็ เป็นเมืองท่องเที่ยวที่ดีเมืองหนึ่ง แต่ว่าส่วนหนึ่งแล้วก็คือ ก็คือยังไงอะก็คือ เมืองที่เป็นที่ผมไปก็คือ ไปที่เกาะครับเกาะสีชังอะส่วนใหญ่เป็นวิวของ เอ่อเป็นของโรงงานอุตสาหกรรมท่าเรือน้ำลึกส่วนใหญ่ซะมากกว่าครับก็ติดตามมาได้ดูได้ครับ ก็ ถ่ายคลิปให้ดูครับแล้วก็ดูบรรยากาศแล้วก็ของกินไปเรื่อยเลย อือหือ มีสลัดด้วยครับ สนใจ อ่ะตรงนี้ก็เป็นบริเวณเซเว่นแล้วก็ ตรงไปก็เป็นแถวโรงพยาบาลพญาไทเมื่อวันนี้ที่ผมมาดูก็คือจะมีพวกร้านอาหารที่เป็นญี่ปุ่นจะอยู่โซนเนี้ย อะไรก็ไหนแล้วเดินดูเลยดีกว่า เจอเมื่อกี้เงียบไปพักหนึ่งครับพอดีมาเจอสาวสวยศรีราชาพูดไม่ออกเลย <laughs> อ่ะ เดี๋ยวโปรเจกต์ครับ แล้วน้องสาวไปไหนไม่ไม่มาผมก็ยืนรอตรงนี้อ่ะโอเคครับ ไปละ เดินไปเรื่อยครับ ที่นี่ยังมีบริการรถตุ๊กๆนำเที่ยวอยู่ ตรงนี้ก็จะมีของกินอยู่คนญี่ปุ่นคนเกาหลีเยอะนะที่นี่ นี่ก็มีของกินอยู่ ตรงนี้น่าจะเป็นโรงแรม โซนโรงแรมที่เป็นโรงแรมที่คนที่แขกมาพัก เซ็นทราอ๋อนี่ครับโซนนี้นี่เอง แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นร้านอาหารซักเซสบ้านเส้นผม ค่อยออกผมนี่จะเดินข้ามถนนไม่ได้ข้ามเลยอ่ะเดินข้ามแล้ว ก็กินที่ออนไลน์กับอันแน่ดูครับ ชิลร้านชิล เป็นร้านญี่ปุ่นจริงด้วยมีเบสบอลข้างใน ก็ดูดีครับ มีโต๊ะสนุกด้านในด้วย อ่า อ๋อ นี่ที่ผมเห็นนี่ไง ก็จะมีของกินแล้วก็ ตรงนี้มีร้านอาหารญี่ปุ่นด้วยโทมาดาชิ โซนนี้ก็จะมีนี่ครับโซนร้านอาหารญี่ปุ่นทรงหน้า โรงพยาบาลยาไทยมีเยอะมากๆเลย ตรงนี้ก็จะมีอาหารญี่ปุ่นชัยดีเจแปนสเน็ก เนี่ยครับตรงด้านในนี้ยังมีซอยนะ แต่รู้สึกว่า <laughs> อาจจะเป็นคาราโอเกะนวดก็มีส่วนใหญ่เป็นไทยมัสซาจ แล้ว สาวๆนั่งหน้าร้านเต็มเลย แต่ว่าตรงนี้จะเป็นอะไร เดี๋ยวขอเดินดู รอบนอกก่อนนะครับ รถเยอะตรงนี้เมื่อกลางวันมารถเยอะ ไม่ได้ถ่ายคลิป นาซากุซามะคืออะไร ถ้าอยากรู้ก็ต้องเข้าไปข้างใน โอ้โห เห็นสาวๆอยู่ข้างในแล้วผมก็อยากเข้านะ แต่ว่าอย่างว่าแหละ อันแน่ทัวร์ก็เป็นคนดีอะก็ทะลึ่งเหมือนกันนะแต่จริงไม่มีอะไรนะครับ แล้วดูสีหน้าผมยิ้มแบบไม่มีเลือดใน <laughs> อ่ะเดินพาเที่ยว ไปเรื่อยๆครับ โอ้โห จะมีซอยเกี่ยวกับสอนภาษาญี่ปุ่น แล้วก็ของขายเต็มเลย เนี่ยจะเป็นซอยที่น่าสนใจอ่ะ เหมือนผมอยู่ในเมืองญี่ปุ่นมากกว่าที่อยู่ประเทศไทยด้วยซ้ำ น่าจะเป็นนวดนะ แต่ผมขอเดินเส้นหลักก่อนก็แล้วกัน โอ้โห นี่ครับ เด็กญี่ปุ่นอยู่ทางขวามือผมเต็มเลย ผมมาผิดประเทศหรือเปล่า แต่ก็ดีครับ เป็นสีสันของศรีราชาในยามเวลาค่ำคืนแบบนี้เลย โอ้โห ยาวครับ ยาวมากครับ ก็ติดตามมาแน่ทัวร์ได้ครับ เป็นคลิปโอสำหรับนักเดินทาง ที่ไม่เคยมา ก็ดูได้ครับ ตรงนี้ก็จะมีซอย ซอยที่เป็นภาษาญี่ปุ่น อาจจะแต่ส่วนใหญ่คือภาษาอังกฤษผมเขียนว่าไทยมัสซาจน่าจะเป็น นวดแผนไทยมากกว่า แล้วก็นักท่องเที่ยวเยอะครับ ก็เดินสวนไปสวนมาเยอะครับ นี่เป็นร้านอาหารครับ เซนมารุ เส้นอุด้งทำเองที่วันนี้ผมดูอยู่ เพราะผมสนใจมากครับ อืม ไม่รู้ว่าแพงไหม ตังค์ยิ่งน้อยๆอยู่ <laughs> ต้องเก็บหอมรอเลยครับช่วงนี้ กินได้แต่ก๋วยเตี๋ยวชามไม่เกินสามสิบบาท โอเค ก็ เรียบร้อยครับ ตรงนั้นหน้าก็จะทะลุเส้นอื่นแล้ว ก็เส้นนี้ก็จะเป็นนวดมัสซาจครับ เพราะเมื่อกี้ขับรถผ่านเส้นนี้มาก็เลยอยากจะให้ดู วิถีชีวิตยามเย็นของคนศรีราชาในช่วงเวลาประมาณสองทุ่มครึ่งนะครับ ว่าเขาทำอะไรกันมีความเป็นอยู่ยังไง ก็ติดตามได้ครับ อันแน่ทัวร์ก็เดินทางท่องเที่ยว พาเพื่อนๆไปกับผมครับ ก็จะได้เห็นบรรยากาศที่ วิถีชีวิตผู้คนและรวมถึงสถานที่ท่องเที่ยวรวมถึงการหาปลาเป็นหลักเลยนะ นี่ครับเส้นนี้เป็นนวดนะตอนแรกผมคิดว่าเป็นร้านอาหารผมก็เดินดูที่ไหนได้ สาวๆสวยๆเต็มเลยครับ ก็ หาข้าวกินดีกว่าครับ จบทริปแล้วนะศรีราชาวันนี้ครับ กินเที่ยวนอนออนไลน์กับอันแน่ทัวร์ครับ ดูโลโก้ก่อนไปครับ พิมพ์ YouTube นะครับ com slash a n n a o n t o u r s นี่คือช่องหลักของอันแน่ทัวร์แล้วก็มีช่องอีกหนึ่งช่องคือช่องอันแน่หาปลาครับ ก็พิมพ์ youtube com slash a n n o p n a n y a ซึ่งเป็นชื่อของช่องใหม่ผมนะครับ ผมจะเอาคลิปหาปลาไปลงช่องนั้นครับ ติดตามได้ครับผม